มาค่ะท่านผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวไก่วุ้นเส้นค่ะวันนี้ ทำกินเอาง่ายๆ ค่ะ ตามที่ยังของ <laughs> ใส่หัวกะหล่ำปลีลวก แล้วก็เอาไก่มาซีกหนึ่ง เอามาตุ๋นให้มันนิ่ม แล้วก็ลวกวุ้นเส้นกินค่ะ บางวันก็เบื่อกับข้าวเหลือเกิน ไม่รู้จะกินอะไร หาอะไรได้ก็กินในนั้นก่อน ชิมได้ที่ อ้าย เปรี้ยวนำค่ะ น้ำปลาป้าปูหมด วันนี้ต้องออกไปช้อปปิ้งซื้อน้ำปลาละ วันก่อนไปแล้วร้านเอเชียร้านนั้น น้ำปลาหมด ยี่ห้อที่ป้าปูกินอยู่อะ มาค่ะ กินกันเรา กินตามยังค่ะ กินให้หายเหนื่อยนี่ นี่เราตุ๋นจนนิ่มแล้วนะ กินปีกไก่กันค่ะ ป้าปูซื้อไก่มาตัวนึงวันก่อน ใส่ไว้ในช่องฟรีซ อยากกินอะไรก็ได้ออกมาทำ ก็ได้อยู่ค่ะ ก็อร่อยอยู่ โทษทีค่ะ ซดน้ำ วุ้นเส้นที่นี่เขาเหนียวมากค่ะ ขนาดว่าป้าปูแช่น้ำแล้ว เอาไปต้มก็ยังแข็งอยู่เลย แข็งมาก นี่อยู่บ้านคนเดียว คุณผู้ชายไปทำงาน สามีป้าปูถามว่า เวลาฉันไม่อยู่บ้านเธอเหงาไหม ไม่เหงาค่ะ ป้าปูอยู่คนเดียวได้ ป้าปูมีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลยแต่ละวัน ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ป้าปูเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ ส่วนใหญ่น่ะชอบอยู่เงียบๆ ด้วยซ้ำ เหมือนป้าปูอยู่บ้านที่หาดใหญ่อะนะ พอป้าปูเสร็จงานบ้านเสร็จแล้ว ที่ของป้าปูก็คือห้องนอนค่ะ ป้าปูจะเข้าไปอยู่ในห้องนอน ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย ป้าปูเป็นคนที่สังคมน้อยมากค่ะ สังคมน้อยมาก ป้าปูไม่มีเพื่อนสนิท ไม่มีเพื่อนซี้ เวลาป้าปูออกไปข้างนอก คือป้าปูจะออกไปทำธุระซะส่วนใหญ่ คือไปซื้อของ ซื้อกับข้าว ซื้ออาหารหมา ซื้ออาหารแมว ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะออกไปทำธุระค่ะ เพราะป้าปูไม่มีแก๊งมีก๊วนแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันไปนู่นมานี่มานั่งคุยเจ๊าะแจ๊ะกัน ไม่มีค่ะ สังคมป้าปูคือบ้านซะส่วนใหญ่ อยู่บ้านซะส่วนใหญ่ พอเสร็จงานบ้านแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คือเข้าห้อง ห้องใครห้องมัน ส่วนลูกเขาก็มีเรื่องที่ต้องทำของเขา ก็ทำของเขาไปค่ะ ทุกคนก็มีสิ่งที่ต้องทำไง ส่วนเป็นคือ พอว่าช่วยกันทำงานบ้านเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว นั่งคุยธุระปะปังกันเสร็จ ก็ตามอัธยาศัยค่ะ ห้องใครห้องมัน ใครทำอะไรก็ทำ ไปไหนก็ไปค่ะ นั่นคือบ้านป้าปู แฟนป้าปูแกจะเป็นห่วงว่าป้าปูอยู่คนเดียวแล้วเหงา ป้าปูบอกว่า ไม่ต้องห่วง เธอมีธุระปะปังอยากจะทำอะไรไปทำในส่วนของเธอ ส่วนฉัน ฉันอยู่ได้คนเดียวที่บ้าน เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ป้าปูค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงค่ะ สูงถึงสูงมาก และก็สูงที่สุดค่ะ สูงมาก ชอบอยู่คนเดียว เงียบๆ ไม่อะไร ไม่วุ่นวายอะไรกับใคร พอป้าปูผ่านช่วงวัยที่มีเพื่อนมีฝูง คบเพื่อนคบฝูงมาเยอะแล้วค่ะ ถึงเรารู้สึกว่าเราเรียนรู้อะไรมากมายหลายๆ อย่างแล้ว เราก็เลยรู้สึกพอ เรารู้สึกว่าเอาจริงๆ แล้วเราต้องการที่จะอยู่เงียบๆ ของเราคนเดียวมากกว่า ป้าปูก็เลยไม่มีปัญหาในการอยู่คนเดียว สามีป้าปูจะพูดทุกวันเลยก่อนออกจากบ้าน เธออยู่ได้ไหม เธอเหงาไหมคนเดียว เธอ ไม่ บอกไปเลย ไม่ต้องห่วง อยู่ได้ ไปเลยค่ะ รู้สึกดีซะด้วยซ้ำอยู่คนเดียว ทำไรง่ายตะคิดอยู่คนเดียวหมายถึงว่าเราใช้เวลากับการทำงานในโทรศัพท์แต่ส่วนใหญ่ถึงเวลาเขาอยู่บ้านนั้น จะต้อง คุยนู่นคุยนี่คุยนั่นไอ้เราจะมานั่งจมอยู่แต่กับโทรศัพท์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงค่ะก็เกรงใจก็ถึงเวลาเขาออกไปทำงานข้างนอกออกไปทำธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ป้าปูรู้สึก เออโอเค เราไม่ต้องกังวลเวลาเราทำงานในโทรศัพท์นะ มันก็เลยสบายใจป้าปูอยู่ได้คนเดียว ไม่งุนงิด